สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเล่นน้องเชอรี่ระดับ common แต่บอกเลยว่าโคตรโหดนะ แต่ผมจะเล่นเนี่ยจะโหดหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ อ่ะ เริ่มมาเกมแรกเราก็ต้องฟาร์มนะครับ เชอรี่เนี่ย skill ปกติของเขานะ ก็จะโยนแบบลูกระเบิดเชอรี่ไปนะครับ ไกลอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องเล็งหน่อยนะครับ แล้วผมเล็งไม่ค่อยจะโดนนะ มันเป็นแบบย้อยนะ นี่ครับ มันต้องเล็งแบบคำนวณทิศทางที่เขาจะเดินมานะ ไม่ใช่ยิงตรงที่เขาอยู่นะครับนะ มันมันจะไม่ได้ออกทันที มันจะกระเด้งกระดอนไปก่อนนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องเล็งหน่อยนะครับ แบบเขาเรียกอะไรคาดการณ์คาดการณ์นะครับ อ่ะระเบิดตู้มนี่นะครับ เราก็หนีนะครับ พอระเบิดตู้มแล้วนะ โอ้ยโอ้อะไรเนี่ยนะครับ อ่ะเกมที่สองนะครับ ประสบจากเกมแรกแล้วนะ คือเล็งดักนะครับ นี้เราก็กระโดดหนีนะครับ แล้วก็โอ้โห ดักเอ้า โอ้โห นี่โอ้โหเขาห้อยพระอะไรอะตัวเกฟสตรอเบอรี่เออ โดนสักทีนะ ไม่ใช่ห้อยพระอะไรหรอกผม เล็งไม่โดน เล็งไปหน้า เอ้าเดินถอยหลัง เล็งมาหลัง เอ้าเดินกลับไปอะไรไม่รู้นะ นะครับ ulti เขาเนี่ยก็จะเป็นระเบิดลูกใหญ่นะครับสำหรับตัวเชอรี่นะ ส่วน skill special เนี่ยผมเลือกมาเป็นแบบกระโดดหนีนะ เอาไว้หนีนะครับ อ่ะการ์ดการ์ดนะครับ นี่เรา มันโหดแหละ แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวสไตล์แบบนี้เท่าไหร่นะ ตัวที่ต้องเล็งต้องกะระยะต้องคำคำนึงถึงการเดินอะไรคาดคะเนนะครับ แต่เราก็นี่ครับ โอ้โห เป็นไง ผมบอกแล้วผมไม่ชอบ โอ้โห โดนเศษไปนี่เราก็นี่เป็นไงเก็บหมดนะครับ บอกเลย อ่ะ เกมต่อมานะครับ เริ่มชินมือแล้วอ่าตานี้แหละ ตานี้แหละนะครับ ผมก็โยนไปครับ โอ้โห โดนด้วยนะ โยนดักหน้า โอ้โห โดนนะครับ บอกเลยว่าตานี้มาเข้มๆนะ แต่ไม่รู้จะเข้มได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ ก็ฟาร์มไปนะครับ เราได้การ์ดคอดากอนกับเชงมานะ นะครับ น้ำต้มป้าเชง อ่า นะ อันแรกเขาเรียกว่าน้ำต้มป้าเชงแล้วกันนะครับ เคยดังอยู่ช่วงหนึ่งเนาะนะครับ มาครับมาครับ ไม่เจอใครเลยนะ เหลือสามคนสุดท้ายนะครับ เราก็ฟาร์มแบบลันลันลา อุ้ยเขามาหาเรา โอ้โห โคตรแรง จะเอาหรอ จะเอาหรอ นี่ครับ โยนไปไม่โดนนะครับ โยนไปไม่โดน เราก็ปาเขาไม่โดนนะ เขาก็ปาเราไม่โดนนะครับ อ่ะ คอดากอน นี่ครับ ให้เขาสู้กันเองนะ รอ รอดูคาดการณ์ครับ โอ้ ไม่โดนนะ ผมเล่นยากนะ สำหรับผมนะ ตัวนี้นะ มันต้องกะจังหวะ แล้วผมชอบโยนไม่โดนอ่ะ โอ้โห ดูอันติไม่โดนแต่ โอ้ อะไรไม่รู้ นี่ครับ ปาไปครับ โอ้ย ปา โอ้ย เมื่อไหร่จะโดน โอ้ สักทีนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ